เนี่ย เธอชื่ออะไรพูดมาดิ แนะนำตัวก่อนเร็ว ฮะ อ๋อนี่คือชื่อเธอเหรอ ฮะ โอ้โหเสียงแจ๋วเลยนะ แล้วมาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ยฮะ เธอมาทำอะไรที่บ้านฉัน หืม มาก่อความวุ่นวายอะไร พูดมาดิพูดมา ฮะ ดูสายตรงสายตาเธอ เห็นไหม มาก่อความวุ่นวายอะไรบอกมาดิ พูดดิ เฮ้ย เนี่ย เมื่อกี้นี่ร้องจี๊ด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 ตลอดเลยแล้วตอนนี้เงียบทำเป็นเงียบดู โอ้นี่คือกลัวเหรอเธอกลัวเหรอ อ๋อนี่ดู นี่คือ คนที่จ้องจะขมับ จ้องอยู่ตลอดเลยเนี่ย เห็นไหม เอาว่ามาดิชื่ออะไรดูแนะนำตัวหน่อยเร็ว มีคนอยากรู้จักกันเร็ว ฮะ เธอชื่ออะไรนี่ตัวใหญ่มากนะทุกคนนะ ตัวใหญ่นะ แต่ไม่ใหญ่เท่าตัวที่ผมจับมันมาตายอยู่ที่หน้ารถก่อนหน้านี้นะ ก็ถือว่าตัวระดับกลางๆอ่ะ เธอชื่ออะไรเร็วแนะนำตัวหน่อยเร็ว มันเป็นหนูท้องขาวนะ คือที่นี่หนูเยอะมากครับที่ฟาร์ม คือข้างๆเนี่ยเขาใช้สารเคมีกันหมดนะ มันไม่มีที่อยู่อ่ะมันก็เลยมาทำรังทำอะไรอยู่แถวฟาร์มเราอ่ะ พอมันมาทำปั๊บมันก็มาหากินกับเราเนาะ เนี่ยมันมาขึ้นฝ้าขึ้นอะไรเจาะโอ้ยของกงของกินพัง ข้าวของพังหมดลังเลิงพลาสติกอะไรต่างๆนี่กัดกินหมด คือ แย่มากครับที่เนี่ย แล้วเราก็ ต้องไม่ฆ่าสัตว์ด้วยดิ แต่หนูก็คือเจ้าปัญหาจริงๆเนาะ เนี่ยแหละ ดูดิก็ตัวใหญ่นะทุกคนนะ ดูดิตัวใหญ่นะ เฮ้ย เฮ้ยคุยกันหน่อยสิ โอ้ดูนะ เขากลัวนะเขากลัวนะเขากลัวนะ แต่ทำลายข้าวของคนอื่นไม่เห็นกลัวเลยไม่เห็นร้องเลยนะ นะ ดู ร้อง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 มีร้องมีร้อง